สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ 50 ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ นักเรียนดูนะคะ 6,524 นะคะ คูณอยู่กับ 37 นะคะจำได้ไหม ต้องใส่ตั้งแต่หลักหน่วยไปนะคะ ต้องใส่ตั้งแต่หลักหน่วย ใส่ตัวเลขนะคะ นะคะ แล้วก็ คูณอยู่กับนะคะ 37 ก็เอา 37 ใส่นะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงปึ๊บ ลองมาคูณกัน ลองมาคูณกันนะคะ คูณอะไรก่อนคะคุณครูคะ คูณตัวนี้ก่อนนะคะ คูณหลักหน่วยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปคูณ 30 นะคะ 37 ก็เกิดจาก 30 บวกกับ 7 เป็น 37 ใช่ไหมคะ เราจะมาคูณ 6,524 คูณอยู่กับ 7 ก่อนนะคะ มา 4 คูณ 7 ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะ ถ้านักเรียนท่องสูตรคูณไม่ได้นี่นักเรียนก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้นะคะ 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 ทด 2 ใช่ไหมคะ อยู่ว่างๆ ท่องสูตรคูณนะ ไม่ใช่เล่นแต่เกมนะคะ ต่อมา 2 2 คูณกับ 7 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 12 6 12 2 7 14 14 บวกตัวทดอีก 2 เป็น 16 ตัวทด 1 ต่อมา 5 5 คูณกับ 7 เป็น 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 25 25 5 6 35 7 35 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 36 เลข 3 นะคะ ต่อมา 6 คูณ 7 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2 42 บวก 3 เป็น 45 ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราก็ลบที่ทดไว้ข้างบน ต่อมาเรา 7 เนี่ย 7 เนี่ยมันคูณไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ 7 คูณกับ 6,524 เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ 7 ก็จะเรียบร้อยไปแล้ว ตรงนั้น 7 เรียบร้อยไป ต่อมาที่เหลือ 7 เป็น 0 ละ เพราะว่า 7 คูณเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ชัก 0 ลงมาเลยนะคะ ต่อมาเราจะคูณ ตรงนี้นะคะ4คูณ3เป็น4 3 12 ใส่2ทด 1 2 3 เป็น 6 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 7 นะคะ5 3 15 ใส่ 5 5 3 15 ใส่ 5 ทด 1 ใช่ไหมคะ ต่อมา 6 1 เป็น 6 2 6 3 18 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 19นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง นักเรียนเอาไม้บรรทัดขีดให้มันตรงๆนะ เอาไม้บรรทัดขีดให้มันตรงๆนะคะ อ่ะ ต่อมาการคูณครูบอกว่าให้นำผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณกันเอามาบวกกันนะ8บวก0ได้ 8 6บวก2ได้ 8 6บวก7ได้ 13 ทด 1 5บวก5เป็น 10 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 4บวก9เป็น 13อ่ะมีตัวทดอีก 1 ใช่ไหมคะ เราลืมใส่ใช่ไหมเราลืมใส่ใช่ไหมคะมาดู5บวก5เป็น 10 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 ทด 1 เป็น 10 บวก4เป็น 14 ใส่ตัวทดอีก 1 1บวก1เป็น 2 นับ 1 2 3 จุลภาคตอบเท่าไหร่คะ 241,388 นะคะ เห็นไหมอ่ะข้อ 5 ทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกันเลยนักเรียนก็ตั้งโจทย์จากข้างหลังมาเอาเลขมากตั้งก่อนนะคะ1 9 2 4 ใช่ไหมคะ คูณอยู่กับ 82 เราต้องคูณจากหลักหน่วยก่อนค่ะ เราต้องคูณจากตัวล่างที่เป็นหลักหน่วยก่อน ก็คือไอ้เลขตัวด้านบนเนี่ยต้องคูณกับ 2 ก่อน แล้วเอามาใส่บรรทัดตรงนี้นะคะอ่ะพอคูณ 2 เสร็จปุ๊บ 2 เป็น 0 ก็เลยต้องบรรทัดที่ 2 ก็ต้องใส่ 0 นะคะอ่ะมาดู 6 2 12 ใส่ 2 ทด 1 2 1 เป็น 2 ตัวทดอีก 1 เป็น 3 ต่อมา 9 9คูณ2 18 ทด 1 2คูณ2เป็น 4 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 5 4 2 เป็น 8อ่ะ2คูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 เป็น 0 ใช่ไหมคะ พอ 2 เป็น 0 เสร็จปุ๊บ พอ 2 เป็น 0 เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็มาคูณใหม่ ตอนนี้จะเหลือตัวคูณแค่ 8 พอเป็น 0 เสร็จปุ๊บ 0 อยู่ตรงล็อกนี้ใช่ไหมคะ ดึง 0 ลงมานะคะ ต่อมา 8 คูณ 6 จะคูณไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ 8 5 40 8 6 48 ขยับมาข้างหน้า เราจะมาคูณ 1 ใช่ไหมคะ ตัวทดก็ต้องมาหาที่ 1 8 1 เป็น 8 บวกตัวทดอีก 4 12 ใส่ 2 ทด 1 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 72 72 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 73 นะคะ 8 2 16 16 บวกตัวทดอีก 7 เป็น 23 นะคะ 8 2 8 1 เป็น 8 8 2 6 8 3 10 8 4 3 2 3 2 3 3 34เยอะจังเลยตัวเลขนะคะ นับ 3 จุลภาค นับ 3 จุลภาค นับ 3 จุลภาค 2 บวก 0 เป็น 2 3 บวก 8 เป็น 11 ทด 1 ใช่ไหมคะ 8 บวก 2 เป็น 10 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 5 บวก 3 เป็น8 บวกตัวทดอีก 1 ที่มาจากตรงนี้ก็คือเป็น 9 8 บวก 3 เป็น 11 ทด 1 1 บวก 4 เป็น 5 เป็น 3 ตอบ 3,519,112 ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ มาดูกัน คูณนะคะ จงเติมเลขโดดลงในสี่เหลี่ยมที่เขามีให้เราก็จะมาคูณหลักนี้ คูณตัวนี้ก่อนนะคะ1คูณ8ได้ 8 นะคะ1คูณ8ได้ 8 นะคะ ต่อมา8คูณ9ได้ 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 72 ตัวทด 7 นะคะ แต่ยังไม่รู้ตัวข้างบนใช่ไหมคะ ต่อมา 8 คูณอะไรแล้วบวกกับ 7 แล้วได้ 5 ถ้าใส่ 8 1 เป็น 8 ก็ 9 10 11 12 13 14 15ลองสมมติใส่ 1 นะคะ 8 1 เป็น 8 8 บวกอีก 7 เป็นเท่าไหร่คะ 15 ใส่ 5 ทด 1 8 2 16 เป็น 17 มันก็ไม่ใช่อยู่ดี มันต้องเป็น 21 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 1 ไม่ใช่ ก็ต้องเอาตัวเลขใหม่มาใส่ คูณอะไรดี 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6ไหมลอง6ไหม8 5 40 8 6 48 48 49 50 51 52 53 54 55 55ใส่5ใส่5ตัวนี้ทด5ตัวนี้นะคะ8 2 16 16 17 18 19 20 21พอดีเลยได้21ดังนั้นตัวเลขข้างบนที่เราตามหาก็คือเลข6นั่นเองต่อมา8เป็น0แล้วนะตรงนี้ก็เลยใส่0นะคะต่อมาตัวเลขด้านหน้าเป็นอะไรที่คูณกันแล้วได้3 1คูณอะไรได้3 1คูณ3ได้3 9 2 18 9 3 27ใส่2 6 3 18 19 20โอเคถูกต้องแล้วค่ะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องแล้ว ต่อมานะคะแบบฝึกหัดที่ 3.6 คุณครูจะให้นักเรียนนะคะจงหาผลคูณนะคะหาผลคูณนักเรียนก็ตั้งเลขมากขึ้นก่อนได้นะคะ9 1 8คูณอยู่กับ2 3 5ครูยกตัวอย่างให้1ข้อนะคะคุณครูให้นักเรียนทำเองนะห้ามใช้เครื่องคิดเลขนะถ้านักเรียนใช้เครื่องคิดเลขบรรทัดที่1 2 3นักเรียนจะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะคะอันดับแรกนะคะเรามาดูก่อนว่า918จะคูณกับหลักหน่วยก่อนก็คือคูณกับ5ก่อน คูณกับ5จะมาอยู่บรรทัดล่างต่อจากการคูณนะคะมาดูกัน8 5 40ใส่0ทด4 1 5เป็น5บวกตัวทดอีก4เป็น9นะคะ9คูณ5คือหลักหน่วยนะคะ9 5 45นะคะ45 5คูณเสร็จเรียบร้อยแล้วลบตัวทดลบอะไรให้เรียบร้อยแสดงว่า5เป็น0ละและบรรทัดต่อมาที่ตรงกับ0ก็ต้องใส่0ด้วยเพราะว่าไม่มีตัวคูณแล้วเราจะมาคูณในหลัก10ละต่อมาเราจะมาคูณในหลัก10หลักหน่วยคูณเรียบร้อยแล้วนะคะจะมาคูณในหลัก10หลัก10หลักตรงกลางก็คือเลข3ต่อมาเริ่มตั้งแต่ตัวขวามือสุดเลยก็คือ8 8คูณ3เป็น8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 3 24ทด2นะคะพอตัวนี้คูณเสร็จก็ต้องไปทดตัวข้างหน้าใช่ไหมคะเพื่อจะได้บวก3คูณ1เป็น3บวกตัวทดอีก2เป็น5นะคะต่อมาคูณเสร็จแล้วนะคะ8เอาไปคูณ3แล้ว1เอาไปคูณ3แล้วต่อมา9เอาไปคูณ3 9 2 18 9 3 27 คูณเสร็จแล้ว หลักหน่วยกับหลักสิบคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ3คูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว3ไปคูณกับข้างบน3ตัวเรียบร้อย3ก็เป็น0ดังนั้นบรรทัดต่อมาก็ใส่0ลงมา ตรงนี้ก็ใส่0ลงมาต่อมาเราจะมาคูณเลข2นะคะ918จะคูณกับ2ตรงนี้ต้องมาใส่ตรงนี้นะอย่าลืมชัก0ลงมาตามจำนวนนะคะที่คุณครูพาลองทำนะ8 2เป็น16ทด1นะคะ2 1เป็น2บวกตัวทดอีก1เป็น3 9 2 18เอาทั้งเลข3ตัวเนี้ยมาบวกกันนะคะ0บวก0บวก0ได้0 9บวก4เป็น13ใส่3ทด1นะคะ5บวก5เป็น10บวก6เป็น16 16บวก1เป็น17ทด1 7บวก3เป็น10บวก4เป็น14บวก1เป็น15ทด1 8บวก2เป็น10บวกตัวทดอีก1เป็น11ทด1 1บวก1เป็น2คำตอบ1 2 3จุลภาคตอบได้เลยค่ะ 215,730นะคะข้อ2นักเรียนทำเองนะคะข้อ2นักเรียนทำเองนะคะ ต่อมา หน้าต่อมาข้อ3นักเรียนทำเองนะคะข้อ4นักเรียนทำเองนะคะสิ้นสุดที่ข้อ4นะคะนักเรียนใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้นะคะถ้านักเรียนใช้เครื่องคิดเลขผลคูณในแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องนะคะนักเรียนจะหาไม่ได้เลยเพราะเครื่องคิดเลขไม่ได้คูณให้นักเรียนทีละช่อง เครื่องคิดเลขจะคูณให้นักเรียนเป็นผลลัพธ์ครั้งเดียวก็คือได้ตอนตอบดังนั้นตอนนี้แต่ละบรรทัดนักเรียนจะไม่ได้คะแนนนะคะจะต้องมีคะแนนในแต่ละบรรทัดนะคะสู้ๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะด้านล่างก็ให้นักเรียนทดใส่กระดาษทดแล้วก็หาคำตอบว่าห้างสรรพสินค้าอันนี้เป็นโจทย์ปัญหานะคะลองทำดูนะคะวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะเมื่อวานต้องขอโทษด้วยนะคะเนื่องจากว่าคุณครูมีอบรมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยส่งคลิปให้นักเรียนได้แค่3คลิปนะคะต่อไปนี้ก็จะส่งให้ประมาณ3คลิปไม่เกินแล้วก็ 3-4 คลิปนะคะเพราะว่าจะอัดได้ยาวขึ้นจาก 8-9 นาที 10 นาทีตอนนี้ก็จะได้ 20 นาทีแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ